รถไฟไฟฟ้า EV จากเทสลาขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า 100% รุ่นแรกของโลก ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกันสำหรับ EP นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะพาทุกคนมารู้จักกับรถไฟไฟฟ้า ซึ่งก็ไม่ได้พูดผิดแต่อย่างใดนะครับ นั่นก็คือรถไฟที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าล้วนจากทาง Tesla นะครับ โดยใช้ชื่อว่า Giga Train ซึ่งการที่เรียกได้ว่า Giga Train จาก Tesla เป็นรถไฟไฟฟ้ารุ่นแรกของโลก เนื่องจากเป็นรถไฟที่ใช้การขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีไฟฟ้าแบตเตอรี่ ต่างจากรถไฟไฟฟ้าอื่นๆ หรือ BTS ที่วิ่งในบ้านเรา ที่รับไฟฟ้ากระแสตรงจากราง หรือระบบที่มีการจ่ายไฟจากสายส่งเหนือหัว ผ่านชุดแปลงกระแสไฟฟ้าสลับเพื่อขับเคลื่อนขบวนรถไฟฟ้า ระบบปรับอากาศและชาร์จแบตเตอรี่ ส่วนหัวรถจักรไฟฟ้าแบบใช้แบตเตอรี่ของประเทศไทยนะครับ ยังเป็นเพียงรถต้นแบบที่รถไฟไทยได้จับมือกับสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง และภาคเอกชน ซึ่งขณะนี้นะครับยังเป็นการใช้ทดลองลากจูงไปยังชานชาลาที่ 2 ซึ่งหัวรถจักรไฟฟ้านี้นะครับสามารถลากจูงได้ 12 ครั้งต่อ 1 การชาร์จ และใช้เวลาการชาร์จแบตเตอรี่ 1 ชั่วโมง หรือถ้าเทียบระยะทางนะครับก็จะได้ระยะทาง 150-200 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ เมื่อเทียบกับหัวรถจักรที่ใช้พลังงานดีเซล จะประหยัดพลังงานได้ถึง 40% สำหรับวัตถุประสงค์หลักของรถไฟไฟฟ้า Tesla Giga Train นะครับ จะเป็นการขนส่งชิ้นส่วนสำหรับการผลิตรถยนต์เทสลาไปยังโรงงาน Giga Factory และนอกจากนี้นะครับ ตัวรถไฟไฟฟ้ายังรองรับผู้โดยสารภายนอก ให้ใช้บริการได้ฟรี ซึ่งภายในรถไฟนะครับ ประกอบด้วยที่นั่ง 120 ที่นั่ง รองรับผู้โดยสารได้ 500 คน และมีพื้นที่สำหรับจอดจักรยาน และ Giga Train นะครับ ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ของ Siemens Mobility Mireo B ซึ่งเคลมว่าจะไม่ก่อมลพิษทางเสียงระหว่างเดินทางด้วยนะครับสำหรับตัวรถไฟสามารถทำความเร็วได้ 80-120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และช่วยลดปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ที่ประมาณ 50 ตันต่อสัปดาห์ เมื่อเทียบกับรถไฟแบบดีเซล เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ ไม่สิ้นสุด โลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมว่าวันนี้ ติดตามเรา NEOTECH Thailand. The future is coming. Let's go with NEOTECH Thailand ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed. We're on the NEOTECH Thailand.